สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ เมื่อคืนฝนตกลงมา ต้นไม้ได้ชุ่มฉ่ำนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด มะแป่ม ลีลาวดี ยอดมะกอก ชมพู่ มะขาม ยางพารา ฝรั่งขี้นก ว่านอะไร ว่านไฟนะ หลายๆ ชนิดนะครับ สดชื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปดูในสวนนะครับ เผื่อจะมีอะไรวัตถุดิบอะไรมาทำกับข้าวบ้างนะครับ แสงแดดเริ่มออกมาแล้วครับ สดชื่นมากครับวันนี้ครับ กล้วย ชะอม นี่ฝรั่งอะไรไม่รู้ปลูกไว้นะครับ มะกรูดกำลังติดลูกนะครับ เพิ่งติดลูก เพกาเตี้ยนะ ยังไม่ได้ติดลูกเลยนะครับ อันนี้ก็แซมๆ ไว้ชะอมนะครับ ปลูกแซมๆ ไว้อย่างเงี้ย ให้มันเกิดในป่าหญ้านะครับ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ก็ชะอมอีกนะครับ แล้วอันนี้มะม่วง มะม่วงเนี่ยใช้เมล็ดปลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสียบยอดหรือติดตาพันธุ์อื่นก็ว่ากันไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมะละกอ อันนี้ก็เป็นมะขามเทศนะ แล้วอันนี้ก็เป็นสโหน สโหนนะครับ สโหน ดอกสโหนนะครับ อันนี้เป็นมะม่วง น่าจะสุกเลยมั้ง อ๋อ ยังแข็งเป๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าสวนครับ อ๋อ ชะอมต้นนั้นงามมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าสวนไปตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ยังรกอยู่ก็ปล่อยให้มันรกไปก่อนนะครับ ปล่อยให้มันรกไปก่อนนะ ยังไม่มีเวลาตัดหญ้า หรือไม่งั้นก็ปล่อยให้พวกมันจัดการกันเอง ถ้าไม่ตัดนะครับ เพราะว่าเวลาต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ สะเหลา สะเหลาต้นนี้เวลามันโตเห็นไหมฮะ ด้านล่างมันก็จะเตียนโล่ง เห็นไหม มีเฉพาะใบไม้ที่มันร่วงมา เดี๋ยวมันร่วงมา เดี๋ยวมันสะสม เดี๋ยวมันก็เกิดเป็นเห็ดเป็นรานะครับ นี่กล้วยต้นนั้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ไม้สัก ไม้พยอม ไม้ตีนเป็ดเขานะ อันนี้ปล่อยไว้ให้นกกินหมดแล้วนะครับ นี่นกกินหมดแล้วมั้ง ทั้งสุกทั้งอะไร กล้วยต้นนี้นะครับ นี่กล้วย กล้วยนะ สดชื่นมากวันนี้นะครับ อันนี้แก้วมังกร ไม่รู้จะได้กินไหมก็ช่างมันนะ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เข้าป่า บริเวณนี้เป็นพื้นที่ปลูกยางพาราเดิม เดิมพ่อแกปลูกยางพารานะครับ แต่ว่าไม่ใช่แนวของผมนะครับ ถ้าผมมาทำผมก็คงเอายางพาราออกนะครับ อันนี้เป็นจะทำผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นอะไรหัวปลีนะ เดี๋ยวเอาหัวปลีก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สอยหัวปลีลงมาแล้วหนึ่งหัวนะครับ อันนี้ก็ได้กับข้าวไปแล้วนะ มื้อหนึ่งนะครับ จะเอาไปนึ่งก็ได้นะ หรือหาอะไรมาแกงก็ได้นะครับ หัวปลีหัวบักใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูต่อครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ารำคาญในช่วงฤดูฝนนี่ก็คือยุงนะครับ ยุงจะเยอะนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นป่าไผ่ ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง แล้วก็มีแปลงที่ปลูกผักสาบไว้ด้วย แต่ว่าเวลาเราปลูกไผ่แล้วเนี่ย การที่จะปลูกพืชอื่นแซมเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่ารากไผ่ของเขาเนี่ยมันแน่นมากนะครับ ตรงนั้นก็มีหัวปลีอีกหัวหนึ่งนะครับ ปล่อยไว้ยาวแล้วนะครับ ไม่ได้มาดูนะครับ ขออนุญาตสอยหัวปลีแป๊บหนึ่งโน่นนะครับ กล้วยยางนานะครับ อันนี้พะยอมเริ่มโตแล้วครับ ไม้พวกนี้นะครับ อันนี้พะยูง พะยูงโตเร็ว ไม้พะยูงนะครับ โตเร็ว แต่ถ้าเป็นพวกไม้ชั้นหน้าเนี่ยนะ มันจะเป็นไอ้นี่ เขาเรียกอะไรเนาะ ปอหูนะครับ เป็นปอหูนะ ชาวบ้านเรียกนะครับ พวกไม้ในวงปอพวกเนี้ยนะครับ กลุ่มนี้จะไอ้นี่เร็วมากนะครับ โตเร็วนะครับ ฝั่งโน้นมีนกเยอะแยะเลยนะ ก็ช่างมันนะครับ เรามาดูแค่หัวปลีเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหัวหนึ่งนะ ถึงฤดูฝนนี่ต้องรื้อสายยางบางส่วนออก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดนะเนาะ ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวโดนสายยางนะครับ เป็นสาย PE นะครับ ที่เราเดินนะ ก็รกอยู่ แต่ว่าก็โอเค ก็ธรรมชาติของมันเนาะ ธรรมชาติของป่า เราคิดที่จะปลูกป่าเนาะ แล้วก็พวกผสมผสานก็เป็นธรรมดาที่จะต้องปล่อยให้มันเกิดป่าบ้างนะครับ มะแป่มตะเคียนทอง ก็โอเค เผลอๆเนี่ยตัดหญ้าไปนี่เจอรังมิมเนาะ รังมิม เพราะว่ามันค่อนข้างจะรก แล้วก็พวกรังนกเล็กๆก็ต้องระวังนะครับ นี่พวกไม้สักไม้อะไรก็โอเค ไม้ประดู่ ประดู่นี่ส่วนใหญ่จะเกิดเอง แล้วก็โตเร็วด้วยนะครับ จากสวนไม้ยืนต้นผสมผสานแถวนี้เดี๋ยวจะไปดูพวกสวนไผ่นะครับ พาไปดูสวนไผ่ครับ อันนี้เป็นสวนไผ่เลี้ยง 3 ฤดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูแลแล้วนะครับ ก็น่าจะใช้ลำไผ่เป็นหลัก แล้วก็ใช้เป็นที่ให้นกกระยางนกอะไรมาหลับมานอนเนาะ แต่ว่าพอถึงช่วงฤดูหน่อไม้ หน่อไม้ก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ให้พี่น้องได้มาเก็บกินนะครับ พวกนี้ไม้ประดู่ ไม้ประดู่จะขึ้นง่ายขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าก็ตรงนี้บริเวณอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นป่าไผ่ พอเป็นป่าไผ่ปุ๊บเนี่ย ระบบรากของป่าไผ่มันจะค่อนข้างครอบคลุม อันนี้ต้นผักสาบที่ปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วไม่ได้ทำร้านให้เขานะครับ มันก็จะเลื้อยไปอย่างนี้ของมันนะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ก็จะหาที่ขึ้น มันก็จะหาที่ขึ้น หาต้นไม้ขึ้น อันนี้ก็ใช่เหมือนกัน นี่แถวผักสาบนะครับ ปลูกไว้แล้วไม่ได้ทำร้านให้เขา เขาก็จะพยายามที่จะหาที่เลื้อยของเขาเองนะครับ ตามธรรมชาติธรรมดา อันนี้ก็เป็นเถาผักสาบเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่ว่าส่วนที่รอดก็รอดนะ ส่วนที่ขึ้นต้นไม้อะรอด โน่นนะครับ สูงๆ นู่นนะครับ สิ่งที่ผมพาทุกท่านมาดูวันนี้ก็คือในการที่จะปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมว่าทำเป็นระเบียบก็ดี หรือไม่ต้องทำยึดระเบียบอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องยึดระเบียบอะไรก็ได้เหมือนกันนะ คือขอให้ว่าพืชพวกนั้นนะมันโอเคไหม มันเจริญเติบโตในพื้นที่ของเราแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ไหมนะครับ ออกมาจากสวนนี้ก็จะมีป่ากลุ่มนี้เนาะ ก็เป็นตะไคร้ แล้วก็พวกอะไร แค แล้วก็น้อยหน่าพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีไม้ยืนต้นที่กำลังเริ่มขึ้น เริ่มโตนะครับ เริ่มโต กับอันนี้ก็เป็นยางนานะครับ ยางนากลุ่มนี้เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าเลยเถิดจากนี้เดี๋ยวหน่วยความจำมันเต็มนะครับ ผมมันเครื่องเก่านะ โอเคครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ย อันนี้ละมุดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ